ฮอนฮอนฮอนพี่น้อง อุ้ยพ่อ
สวยว่า ผมคือหาส่วน
เรื่องนี้ เดี๋ยวแม่ไปเอาแนวมาเฮ็ดแนวกินก่อน
ซื้อแล้วหัวไว้ยังซื้อแล้วใช่
สวัสดีค่ะฮักอีสานบ้านเฮาค่ะ อยู่กับฟางฮักอีสานเนาะตอนนี้ฟางก็อยู่จังหวัดชัยภูมิค่ะ อยู่บ้านตากับยายน้องเชโลค่ะ ตากับยายน้องเชโลมารับจ้างเกี่ยวข้าวตอนนี้ก็อยู่ให้อยู่หน้าบ้านเจ้าภาพเนาะกสิพาพ่อแม่พี่น้องชมสวนแล้วก็ไปเก็บหัวปลีเมื่อกี้ก็ได้มาแล้วหัวหนึ่งยังไม่ทันได้เพาะแกงค่ะเราพาชมสวนเนาะเบิ้งหมากอันนี้ มะม่วงหาวมะนาวโห ชิมกัน อืม ลูกเดียวเอาอยู่ค่ะ ไผ่บ่ซวง กินอันนี้น้อยเดียวซวงเลย ไป เจ้าภาพคือทิศปัง ทิศปัง กับทิศบัว
แล้ว
มาเขียบม่วง ผู้ใดปลูกเนี่ยทิศปังเจ้าปลูกเนี่ย เจ้าปลูกเนี่ย เดี๋ยวต้นมันที่หักไปแล้ว พอพอพอ นี่ค่ะหัวปลีอันนี้หัวปลีถ้ามันออกหน่วยแบบนี้แล้วเขากระเด็ด ปลีมันไปแกงประกอบอาหารได้ค่ะ ว้าวมีอีกบ้าทิศ พอเดี๋ยวมาสองหัวนี่ก็แกงกันว่าผู้ละ ไปเก็บผ้าไปเก็บบักสมเนี่ยทิศปั้ง บักสมหวานบักอื้อเขาเอิ้น
ไปใส่ปลูกอย่างนั้นนี่ละ
บักกูดขี้ม้าบอกเขาเอิ้น พี่น้องพี่น้องเคยเห็นบ่ บักสมพื้นบ้าน
เห็นมึง
หรือบ้านเฮาเอิ้นว่าบักกูดขี้ม้าตอนนี้หากินยากแล้วค่ะ มันมีรสชาติหวาน
หวาน
มะกรูดหวาน มะกรูดขี้ม้านี่ล่ะโอ้
บ้าบ้าหรอกยายบ้าบ้าหรอกมันมันจิ้มด้วย
ยายบ่ว่ายายบ่แพง
มันมีไฟกิน
อืมอืม
ว่า
โอ้ หากินยากเลยเด้อค่ะทุกมื้อเนี่ย มะกรูดขี้ม้า
เอ้า น้องมาละ
ถือไฟซะหน่อย
อืมแอบหมดวะ
เนี่ยค่ะหน่วยหน่วยมันเป็นแบบนี้
มันหมดอันมาเนี่ย มันได้ได้ไปขาย
อยู่กับ อยู่กับทิศปั้งนะทิศปั้งเจ้าของสวน
มันเอาไง
อืมปลูกเองใครปลูกทิศปั้งใครปลูก
ไปขายไอ้เพิ่นน่ะมาเนี่ยเนี่ย
เจ้าต้อยไปขายเลยจี
อืม
ขายแล้วเอาไปเฮ็ดหยังเงินน่ะ
กินแล้วกินยังแล้ว
<laughs> ขายแล้วเอาไปเป๊กเรา ว่าทิศปั้ง
ลงมามาอย่างนี้ นั่นน่ะ
ขายแล้วเจ้าไปเป๊กเราจี ทิศปั้งว่าเป็นผู้ปลูกด้วยเนี่ยค่ะ
ให้ให้เป็ดได้หนูอย่างน่ะ
อืม อืม
ไอ้ไรวะเดี๋ยว
เป๊กนะเด้อ เออไม่ยากดอกให้จากเป๊กดอก
อืม
อืม พอแล้วล่ะ หลายแล้ว มันจะกินมาเบิดแล้วทิศปั้ง
ไม่นั่นหิมนี่หรอก
ผลไม้พื้นบ้านเขา รสชาติหวานหอม รสแกะอยู่นี่กินอยู่นี่รส รสชาติแบบไหน
เอาได้กอะไรนะได้บัดน่ะ ให้ส่งงาน มาเดี๋ยว
หากินยากแล้วทุกมือนะคะ
เดี๋ยว มังกรพี่รู้ป่ะ
เจ้า มันจะตกใส่กล้องเนี่ย
เดี๋ยว <laughs>
อย่าเฝ้า เออเออเออ พอแล้วทิปัง พอแล้ว มันหลายแล้วเด้ อ๋อเจ้าติต้อยยังหลายแท้ เดี๋ยวจะกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้ง มันหวานค่ะมันหวานมันบ่เปรี้ยวคือบักกูดเด้
หวานว่ะ
แต่ชื่อของมันกับบักกูดขี้ม้า อืม
ไม่ใช่คุณถึงงานเนี่ยขายลุงยี่สิบบาท
มีรสชาติ เปรี้ยวหวานหอม
ลุงยี่สิบบาทเนาะ
อันนี้มีเนื้อสีขาวไข่มะนาวค่ะ
ไปขาย อืม ไปขายไม่เอาคุณขายนะ
ซึ่งหน่วยบ่ต่างกับกับบักกูดบางคนอาจสิว่าเป็นบักกูดแต่มันบ่แม่นมะกรูดเนาะค่ะแต่มันเป็นชื่อว่ามะมะกรูดขี้ม้า
อืม
บ้านเฮาเอิ้นมะกรูดขี้ม้า อืออือพี่ปัง
เอาแล้วเนี่ยเราคน
จิ้มเจ้าอ่ะ
น้ำหอม ให้เป็ดนะ นะลุงอย่างนะให้เป็ดนะ
เออจากเป็กเดี๋ยวจัดให้ที่ปังอ่ะ ขอจากเป็กไว้ครับ มีพริกเกลือ
กินรถกระบะกระบะดิช่วยไป
ส่งพริกเกลือกินกับนิดหน่อย
ไปโคราชเต็มเต็มมาตานี่เนาะ
อืม
นี่ลุงอ่ะ ไปกระบะดิ
อืม
พายายไปโรงพยาบาลเนาะ
เข้ากันถ้าเรามีพริกเกลือจิ้มนิดหน่อย
นี่ไม่เห็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็
นี่พร้อมแล้วเนาะ
อืม
นี่นุอ่ะ
ยอด
ได้พอเบาแล้ว
เอาไป
นี่อย่างนี้นะ
ทำไม กูก็จะไปดูดิ
เตาแก๊ส
กูดูแล้ว
กินนกเขานะ
เนี่ย
แกงหัวปี
ตามตามละ
ใส่ปลาค่ะ
นั่งหนีจะนั่งสั้นเถอะ จะไปนั่งกวงโค้งสั้นถุย
คือจะไม่ได้กินง่ายแท้เพราะมีแนวบัง
ตีมาซอยเขาเนี่ยเอ้ย
ข้างไหน
ตีมาซอยนะ น่ะกะอันนั้นน่ะพัดกะละมังมาซอย
อันนี้ที่ซอยหัวปีใส่นี่แช่น้ำเกลือ
ขอโทษนะ ขอโทษนะ ขอโทษนะ
เขาแค่กินอยู่กับดินกินอยู่กับทรายนี่นะคะแบบพื้นบ้านเขานี่ละ ไม่ต้องไปซีเรียสอหย่างมากว่ามีเชื้อโรคหรอกค่ะอยู่เนี่ย ปลอดสาร ครัวเคลื่อนที่เขา
แปลกแล้วอ่ะ
แดกไปสิควัดใส่หม้อเลยล่ะ
ทำไมเราอยู่ข้างไหน
เดี๋ยวเก็บปีกัน
นี่ประกอบ
ข้างไหน
มีดบ่
คนละพี
ข้างนี้ ข้างนี้
เอาวางตรงนี้นะที่ตั้งเนี่ย
ข้างไหนตา
ขอบคุณค่ะ เจ้าของสวนเพิ่นเอามาให้เอง ปีกล้วยก็จากสวนเพิ่นนี่แหละค่ะสภาพเพิ่นเลี้ยงเขา แต่ว่าเขาก็ต้องทำกินเองค่ะวันนี้
กูดงาม
เรารู้ไหมว่าของเฮลโล
นี่ก็ลายอยู่
หยิบมาใส่กระตาไว้ให้
และของเฮลโลล่ะข้าง ข้างไหน
มัน
ย้อนตกน้ำใช่ปะ
กินไปเบิด
เลยจะให้ไหนยายเบอร์ เล่นซาซ่ากันเลย พี่เจ๋ยไปท่าอย่างนี้
ไปพูดแล้วในบ้านพูดแล้ว อันนี้เขาแช่น้ำเกลือแล้วมันสิใจบ่แหล่แช่ไว้นี่แล้วค่ะ
อ่า
สามสี่
ชิมดูแซ่บบ่
ชิมดูสิ
ก็ตำ
เป็นจังไงเค็มหรือจืด
บ่เผ็ดจ่อย
บ่เผ็ดซ้ำ เอาตักใส่ทัน แซ่บแล้วค่ะโคกนะ เอาโคกที่สองที่ตำให้มันมีน้ำหลายๆได้สดปุดละ
น้ำหน่อย
กูดมะกรูดอะไรใส่ส้มตำแซ่บไปเจียว
โอ้ยพอน้ำใส่อยู่ได้เปียงนึงหอมหอม
ใส่ตำส้มแซ่บมันหวานนัวบ่ได้ใส่ผงชูรสเนี่ยเลย
แซ่บๆเนี่ยเอาปาดใส่เปียงนึง
ที่มา
ไอ้ตำเองเนาะ
โบราณนั่นแหละหา
แซ่บอีแซ่บอีเดียมะกรูดขี้ม้า ตำใส่มะกรูดขี้ม้ามันหวานหวาน
หวานนัว
หวานหอม
พวกต่อไปต้องเผ็ดละ
แซ่บแซ่บ
ให้น้ำไหม
นัวครับพี่น้อง หากินใส่บ่ได้นัวๆนั่นเนี่ย พอละหอม
ต้นนี้ว่ามันมันสุก
อืม
โดนแล้วเก็บได้หลายน้อยอยู่
อาเบียร์ก็หมดก็
พวกนี้ใส่อีปูเด้อค่ะเด้อใส่ซีไปเอาอันไปเอาพริกมาได้สิ ใส่หลายมือ
โอ้ลูกไม่ไหมนี่กินอันปีนี้น้ำนมลายใช่ไหม มีน้ำนมให้ลูกกิน
เอามาสุกมาเลย
กระดองใส่หมดดิ
ใส่มันจังมัน
ตามเอาใหม่เชโลกิน เชโลมาเอาก้ามแม่ มาเอาก้ามปูเร็ว
ตำแบบบ้านๆเล้าๆเลย
ๆมาเร็วๆเชโลอะเชโลอะ ตามปู
เอาซีล่ะถือจานไว้ อืม ขวด อืม อืม
แล้วพี่แบ่งที อันนี้อันนี้ เชโลมาไอ้แกให้มา นี่เลย
ยัง โอ้ซื้อลูกชิ้น โอ้มัดจำลูกชิ้นได้ได้เลย
<laughs> ตักแต่ว่าติดตัง
เออ กล่องลูกชิ้น
สามสิบอัพนั่นก็ได้
หืม
สามสิบ
ลูกชิ้น
นี่มันเลิศ
มือแรง
เออ
ทำนี่ยัง
อีกเดียวนี่
เสียบแล้วมั้งเนี่ยเนาะยายเบอร์
เดี๋ยว
พี่น้องกูละค่ะตอนปลาคนดูไม่ได้มันจะเละ
วันลูกชิ้นบ่รับทำบ่แม่นลูกชิ้น
เดี๋ยว เอ๊ะสิบบาทเนี่ย
ฮะ
นี่ครับ
โอ้แซ่บ
หักสิบบาทเนาะ
แซ่บแซ่บแน่น เจ้าให้นาง
มาให้สิบบาทแล้วอีไปซื้อเรา
นี่เราดอกนะ
ขอมาเช้าเนาะ
กินข้าว
แซ่บแล้ว
ยายยายอะไปซื้อเราให้ผมตัดนะ
ต้มหอย
แล้วแล้วค่ะแกงหัวปลีใส่ปลา ปลานา
เอามากินข้าวมามาทุกคนมามา
แกงปลาใส่หัวปลีแซ่บแซ่บพี่น้อง แกงแบบบ้านๆเขานะ
นี่พันไม่กินข้าวแล้วไปอยู่ข้างใน
เอาบ่มาใกล้เราสั่งบักปัง
จังทิดปังจิ
ไปนั่งตันอย่างเงี้ยหายัง
สุกแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ มาพ่อ มาแม่นะทักนะทักหวัสดีจ้า มากินข้าวน้ำกันจ้า
มาทัดทัดมา
มาเด้อ
พยายามเบ็ดเนี้ยปู
ได้บ่
ตัวเขาหน่อยสองตัว
อันนี้ปลา
ใจถิ่มไม่ได้สองมือเลยแต่คนอะไรทำไหนตัวละโลมันเดียว
ตัวละห้าหกขีดนี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะ ฮอนฮอนฮอนพี่น้อง อุ้ยพ่อ
สวยว่าผมคือหาตัว
เรื่องนี้
สวยหัว สวย
ไอ้รูด ไอ้รูดปากมาตรง
ไม่ง่ายเลยที่สุด
เทเท
ใส่เขียด
เอาช้อนไปเลย
มันยิงมันจะบ้างนะใช่มีบางไหน
เอาแม่เอ็กกินเอาแม่
พลาดตายแล้วบักแล้วนะ
เขาได้ฉีดน้ำมันเข้าไปเหล่านี้ สตาร์ทอีกแล้วเพียงอ่ะ
อ่า
มีหยันลงน้ำยิงน้อยเหรอผม
ดูเนาะ
พ่อตายคนยิงเขาเยอะยิงเขาไปยิ้มเนี่ย
นั่นน้ำมันนี้ ยังไง อ่า
ต้องไปกันแล้วนะ
แต่เมื่อเช้า
โอ้
สำคัญแล้วเมื่อเช้าวิ
น้
เอาไหม เร็วเดี๋ยวเจ้า
ทำอะไรกับมัน
ำให้เราไปเราไปเย้ มันเป็นเราอ่ะ
ถ่ายรูปมึงก็ที่รู้จักว่าเรา
กอกอยู่มือน่ะเด้
ไม่ต้องกินนะเจ้า
เด้บอกกอก
น้ำ
มึงเอาบ่
น้ำ
เอาสีมาแม่มากิน
น้ำ หาเอ้ย มีการดมมีการหยีผู้ปัน
ยายเอาบอกกอกให้เนี่ย
เมื่อหนึ่ง
ไว้ดมเงี้ยวเว้ย
นายกมาแล้วว่ะ
น้ำมั้ย
กบดิบดอก มันดิบมันก็โลนวะ
เอ๊ะ
เบอร์หนึ่ง
มันมันดิบนะเจ้าดิบได้ไหมแม่แต่ก็ว่าน้ำ
ห้ามขายดิมนะ
น้ำแพ้ละ
คนเขาเนี่ยคนนอกกูคนเนี่ยคนถูกปันจะนอกที่เนี่ย
ห้ามขายทิม กินแล้วห้ามขายทิม ให้มากินเก่าบ้างไว้
ไม่มาไม่มาไม่มา
มันมีเวียกหยังเนี่ยใส่เนื้อเขาคู่เดียวกับบ่แล้วเนี่ยเราทั้งน่ะ
เอาแม่เบียร์
กินแต่เรากูเอา รถไปเล้มไหลจน
เพิ่มไปเล่นนั่งไหน
จมอันปากกระไตรถกูไปเรื่อยเลยเล้มมันเรื่อยเรื่อยบ่แล้ว
พูดละย่างอ้อมไปพูดละ
เนื้อเนื้อเนื้อบ้านแล้ว
นั่นล่ะอ้อมพูดละ
ยังนี่อ่ะ
ให้เดี๋ยวอ้อม
บ่ได้ไปแล้ว
ใส่
ยังก็ไม่ไป